เห็นบอกว่ามี300กว่ารังนะ ใช้สละล่อเหรอครับเลี้ยงปลาด้วยผลไม้นะครับสวนทุเรียนโอ้โห ได้ชิมสละแล้วรู้สึกว่าสดชื่นหวานอมเปรี้ยวกัดแล้วจะกัดแล้ว
เยิ้มๆเลยทุกคน
โอ้ชิมชิมชิม
ครั้งแรกน้ำชันโรง
สวัสดีจันทบุรีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สวนของชาวบ้านนะครับซึ่งมีความน่าสนใจนะครับทำมาทักทาย ครัวคุณเอียงสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดียามบ่ายนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ครับ ครับ
มีทั้งละมุด มีทั้งเงาะ แต่ยังบะซุกนะเจ้า ประมาณ 1 เดือนนะคะ
ครับ
แล้วก็มีทุเรียน
มีทุเรียนด้วย
มีสละนะคะ
โอ
ที่สำคัญมีชันโรงนะคะ
้
เป็นรังนะ
ชันโรงนั่นก็คือคล้ายๆผึ้งแต่ไม่มีเหล็กใน
คนละชนิดนะคะ
แต่ตัวเล็กกว่า
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ไงสละครับ
เข้าแล้วค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
เข้าไปถ่าย
ะ
ครับ
ข้างในอ่ะนะ
พี่อะไรคะ
<laughs>
ชื่อชามครับ
พี่ชาวบ้านต้นเรียบ
ครับ
อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ครับ
เดี๋ยวชอบตรงนี้มากเลย อันนี้หวานหรือยังคะพี่
ไม่หวานเปรี้ยว
เปรี้ยวอยู่
อ๋อเปรี้ยว
ต้องสักพักกี่วันคะ
อันนี้มัน7 เดือนอ่ะมันต้องรอให้ได้อายุ9 เดือน
ไปทักทายน้องเหมียวหน่อยดิ
<laughs> น้องหมิวน่ารักมากอยู่ฝั่งนู้นนะชื่ออะไรเอ่ย
สวยคนสวย
คนสวยมีเมียว
คนสวยจริงๆ
เมียวเมียวเมียวเมาเมา น่าชังมากเลยเมียวอ้าว <laughs> นิ่งงง ก็มาเยี่ยมชมสวนนิดนึงนะครับนะอ๋อนี่คือที่เขาเลี้ยงชันโรงใช่ไหม
น่าจะใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ นี่ไง
โอ้
นี่ตัวเล็กๆนะคะ
นี่ไงใครยังไม่เคยเห็นชันโรงก็นี่ครับ
แต่เรา
ตัวเขาจะตัวเล็กๆนะครับนะ โอ
ยัง้บอกเคยเห็นรังเนาะพี่เวียนเนาะ
ครับ
ปกติเห็นแต่ติดกับตามธรรมชาตินะคะ
ครับ
อันนี้เขาเลี้ยงเป็นบ้านเลยนะ นี่เป็นจุดๆ
300รังเลยเหรอครับ
300 รัง
โอ้รูเขาจะเล็กๆแบบนี้เลย
ค่ะ
นี่ออกมาแล้วครับ นี่ไงข้างหน้านี้ต้นสละครัวคนนี้ยัง
สละ
ครับ
สวยเนาะเคยเห็นแบบนี้เลย
ปกติเราก็จะกินแต่สละลอยแก้วนะ
ไม่เคยเห็นสละ
รอบนี้เขาบอกว่ามาเห็นต้น
สดๆ
แบบเป็นๆเลย
ตรงนี้ยึดไว้ไม่ให้มันติดดินใช่ไหมคะ โอ้สวยนะค่อยถ่ายไป แต่หนามมันน่ากลัวมาก
โอ้ลงน้ำครับ
<laughs>
น้ำเขาใช้ได้เลย
ค่ะ
ไป
ใช่
เดี๋ยวมาดูผลไม้ต่างๆที่สวนแห่งนี้นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ละมุด
อาจจะมาเที อีกรอบนะคะ ถ้าตอนสุก
ครับ
มังคุดเล็กอยู่ แต่แค่เอื้อมนะ
ตอนนี้ยังไม่สุกนะครับ เห็นว่ามีสวนทุเรียนด้วยโหแต่ว่ายังไม่สุก ครับ
ค่ะ อันนี้เลี้ยงปลาไหมคะ อ๋อ ปลาอะไรคะ ฮะเข้าทาง
โอ้ปลาสวายโอ้โห ตัวเท่าขาอ่อนนั่นก็คือตัวเท่าขานั่นเอง ก็เป็นบรรยากาศพอสมควรครับเดี๋ยวเราจะเดินเยี่ยมชมสวนแห่งนี้กันเรื่อยๆนะครับว่ามีผลไม้อะไรอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้เบียร์ทริปกำลังสนใจบ่อปลาสวายนะครับ
ปลา
ครับ
ใช้สละนะล่อ
ฮะใช้สละล่อเหรอ
<laughs> เร็วเร็วเร็ว
แปลกนะดูด้วยดูหน่อยโอ้
โอ้ ฟาร์มดูแลสวนเองเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้
ดูแลสวนเองเลย
สังเกตเลี้ยงชันโรงรอบสระเลยนะ
ครับ เห็นบอกว่ามี300กว่ารังนะ เดี๋ยวเราจะรอดูว่า รังไหนที่ใช้ได้เนาะครับ
ปลาก่อน
อ่ะดูปลานะใช้สละล่อเหรอ
คือมันใช้สละเนี่ยปกติเราจะเอาลูกดีๆเอาไปทำร้อยแก้วและไอ้ตัวลูกที่รีบอ่ะเราทิ้งก็เอานำมาเป็นอาหารปลาเนี่ย
อ๋อ โอ้เห็นแล้วแล้วตัวใหญ่มากโอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นแล้วครับ
แป๊บหนึ่งอุ้ยมันกินสละเหรอคะ
โอ้โหนั่นไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหใหญ่
โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สีทองเนาะโอ้ดู
อันนี้เลี้ยงไว้ดูเล่นหรือว่าเลี้ยงจำหน่ายครับ
โอ้ลูก
โอ้
ที่แรกก็จะเลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนนี่แหละ
โอ้ เลี้ยงไปเลี้ยงมารักเลย
อ๋อเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เลยผูกพันนะครับนะอันนี้คือบ่อนี้เกือบ10 ปีแล้ว
ปลา
ว้าวเขากินผลไม้นะครับนะ
มันน้อยไป
อย่างอื่นเขากินอีกไหมครับ
กินชมพู่กิน
กินชมพู่กินสละ
เงาะกิน
อ๋อ
ผลไม้ในสวนเนี่ย
ครับ
ง่ายๆที่
โอ้โห
ส่วนที่เราเหลือ
เลี้ยงปลาด้วยผลไม้นะครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆสวนแห่งนี้
ปลาสวาย
ใหญ่จริงๆครับมา ฝั่งนู้นทีมงานพายปิงนะนู่นนะ
ไปค่ะเราเดินฝั่งนี้ก็ได้
อะไรนะครับ
นี่สังเกตต้นสละใช่ไหมคะ
ไหนเนาะ
ครับ
วิธีทำลายหนามก็คือใช้เครื่องปั่น
ใช่ ใช่เครื่องโม่จะอยู่ตรงนี้
ฮะนี่กระจุยกระจายแบบนี้ไม่งั้นอันตรายนะคะนี่
อ๋อลองเหยียบใส่นะ
อันนี้ปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะไม่เป็นไร
ลองเหยียบใส่อ๋อ
แต่ต้นแบบนี้อันตรายคือเวลาต้นมันแก่จัดแล้วก็ตัดออกนะคะรอบๆแล้วก็ทำลายด้วยการโม่
ครับ น้ำเขาก็จะมีความน่ากลัวนิดนึงนะครับ ต้องมาช่วงทุเรียนสุกนะคุณเองเปรมแน่นอนครับ
อาจจะมาเยือน อีกรอบ
อันนี้คือดอกเขา
ดอกสละ
ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดอกสละ แล้วก็จะได้ความอร่อยรอให้สุกเนาะ ปกติไปตามร้านอาหารกินข้าวเสร็จก็จะกินของหวานก็จะมีสละลอยแก้วเนาะครับ
สละลอย ลูกอ่อนมันค่ะพี่เบียร์
ครับนี่ ลูกอ่อนนะครับ
ชมสวนนิดนึง อาหารน่ารักมาก
มีเตาถ่านด้วยโอ้โหนี่เกษตรกรตัวจริง
ใช่
อันนี้ทำเองเลยหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ทำเองเลย
โอ้โห
โอ้เตาถ่านด้วยนะ
เดือนหน้ามาเผาให้ดู
อะไร
ครับน่าจะได้มาซ้ำอีกรอบครับ
ได้ใช่ไหมนู่น
มาสเวนก่อนอะไรนานเจอของดีแล้ว
ล่าของ เจอของดีแต่ยังไม่จบ
ของดีจันทบุรีครับสวนทุเรียนโอ้โห อ่ะซูมดูใกล้ๆนะครับอันนี้คือยังไม่สุกนะครับดูใกล้นิดนึง
โอ้สวยมากคมมากอ่ะ
ใช่นี่ซูมดูนิดนึง
น้องสวย
มีโบราณ
ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้แสงมา
ครับ
นี่พันธุ์อะไรคะหมอนทอง
ชะนี
พันธุ์นี้
ชะนี ดูตรงนี้นะโอ้ย้อนแสงนิดนึงนะครับ เห็นไหมเอ่ย
1 เดือนเราจะมาเยือนจันทบุรีอีกรอบนะคะ
ครับ
มาเซอร์เวย์กัน
เรามาเร็วกันนิดนึง <laughs> นี่โอ้โห
ได้มาดู ไม้สอย
ไมโอ๊กที่สวยๆนะคะ
ไม้โอ๊ก ครับ โอ้ตื่นเต้นนะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเดือนหน้าหนูมาเที่ยวสวนนะเดี๋ยวเราทักทายกัน
พฤษภาก็ขึ้นไปหน่วยงานแต่งเพื่อน
อ๋อเดือนหน้าจะไปเที่ยว
ใช่ใช่ใช่
สังกะแพงไปหาเพื่อนเหรอครับ
ใช่ครับ
มันใกล้หนึ่งได้ใกล้บ้านอ่ะ
รังชันโรงอย่างเงี้ยตอนนี้เริ่มผลิตเป็นน้ำได้ยังครับหรือว่ายังไม่ถึงช่วงเวลา
ก็แล้วแต่เรา เพราะว่าปกติเขาก็เก็บน้ำอยู่ไว้ในรังอยู่แล้ว
แล้วแต่เราจะ
แล้วแต่เราจะเก็บตอนไหนเหมือนผึ้งอ่ะ
เอาเหรอเก็บตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
น้ำชันโรงเนี่ยคล้ายๆน้ำผึ้งเลยเหรอครับ
ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ทุกอย่างแต่รสชาติติดกันที่ว่ามันหวานอมเปรี้ยว
ฮะหวานอมเปรี้ยวเหรอ
เดี๋ยวลองดู
โอ้
ลองดู
ได้
แต่ชมสวนแป๊บนึงเพราะว่า
ครับ
เราต้องมาแคมป์แถวนี้แล้วค่ะพี่เดียวเต็นท์กลางหน้าจะ
เนาะ
ได้
อันละ
นอนในนาได้
นาในนา
น่าสนใจนะเนี่ย แล้วที่เอามาขึงแบบนี้นี่หมายความว่าไงครับ
บ้าน กันแดดเฉย
อ๋อกันแดด กันแดดเฉยๆนะ
นี่อันนี้โตละลูกโตมาก
ครับ
เอาแล้วแต่
สวนสละนะ
หวาน
ไม่หวาน ต้องรออีกเดือนนึงนี่โตเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าที่เนี่ยเราใช้รอสละ เราไปแปรรูปหมด
อ๋อสลับไปรูป เลยไม่ต้องรอจนหวานก็จำหน่ายได้
ใช่ ใช่ครับ
สวย
เจ๋งมากเลย
สละ7 เดือนก็ไปทำสละลอยแก้วแล้ว
โอ
ครับ
ในส่วน้สละหวานก็เลยไม่ค่อยจะมี
แล้วปกติกี่เดือนมันถึงจะโตกินเต็มที่คะ
9
9 เดือน
9 เดือนกว่าจะได้กินนะ
แล้วก็อดเลยนะเขาเก็บแบบเปรี้ยวๆไปขาย
ครับ
9 เดือนก็เนี่ย9 เดือนนับไปอีก9 เดือน
นับไปอีก9 เดือนนี่แบบนี้นะเริ่มจากเป็นเกสรแบบนี้
อ๋อ
ใช่
เสร็จแล้วก็นับไปอีก9 เดือนก็จะกลายเป็นแบบนี้
ใช่มันก็จะใช่
โอ้ดูอลังการมากเลย
ต้นนี้ดกมาก
ใช่
ไม่เคยเห็นค่ะแต่ตื่นเต้นเป็นพิเศษ
อลังการนะเนี่ย หอมๆไหมเนาะ
ยังไงกินสักลูกได้ไหมคะ
ได้กินเลยอ่ะ
เปรี้ยวก็รอเปรี้ยวก็ยอมจะลองกินสักลูก
หอมๆเลยอ่ะ เอาเพื่อนจะกินจะลองดูอ่ะ
สวยมาก
จะอมเปรี้ยวนะ
ชิมดูครับ
อือหือ
เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
โอ
อื้มอืม
พูดความจริงนะ
หวาน
ครับ
หวานมากหวานอมเปรี้ยวอร่อย
อ่ะ
พูดความจริงนะว่าหวานก็หวานนะแบบ
ผม
หวานอมเปรี้ยวอร่อยมาก
อืม อืม
เนาะ ไม่ได้โกหกค่ะ
หวานจริงๆครับไม่โกหก
หวาน
ไม่เอาใจนะหวาน
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะคะอมเปรี้ยวนิดหน่อย
ผมเป็นคนชอบกินแบบนี้แหละ
แต่อร่อยมากอร่อยค่ะ
เพราะว่า
แต่
มีความหวานก็จะมีความเปรี้ยวไง
เมื่อก่อนที่ขายอยู่นะคือ
ครับ
ผมจะให้ ถือกรรไกรมาอันนึง
อืม
ก็ชิมเอง
อืม
ตัดเอง
อืม
รสชาติไม่มีไม่ถูกใจหรอกเพราะว่าคนซื้อ ชิมเองตัดเอง
อ๋อ
อร่อย
แต่พอเราทำสลัดลอยแก้วเสร็จอ่ะ
ครับ
มันไม่พอจำหน่ายมันก็เลยไม่ได้ปล่อยให้ถึงขนาดหวานท่านก็มาตัด
อืม อร่อยเนาะ
ชอบรสชาติแบบนี้แหละ สดๆจากต้นเลยอ่ะโอ้โห่
ใช
ก่อนนี้แค่กี่กระปุกเอง
ครับ
เอากระปุกเอง
แจ๋วแจ๋วครับ ครับได้อย่างนี้ได้ขายยังไงครับคิดเป็นกิโลเหรอ
ใช่ครับ
กิโลละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่40 บาทมั้ง
40 บาทเองครับ โอ้เอาอีกแล้ว เอาคุณอีกลูกไหม
โห
อร่อยจริงเนี่ย
อืม
แบ่งกันไหม
ไม่แพงนะเราไปซื้อที่เชียงใหม่แพงมาก
ก็สามารถสั่งที่นี่แล้วก็ส่งเคอรี่เร่
โอ้โห เดี๋ยวให้น้องชาฝากเบอร์ด้วยนะเดือนหน้าได้กินละทั้งสละ
ลูกนี้หวานลูกนี้หวาน
ละมุดทุเรียน
คุณยังกินลูกนึง
ส่งอินเตอร์ได้ผลไม้แช่เย็น
ส่งอินเตอร์ได้ค่ะทั่วประเทศนะ
หยิบลูกเลยนะครับ
หยิบลูกอยู่ระวังโดน ที่มืออ่ะ
โอ้โห อ้วนๆเลยนะ
ครับ
อืม
ติดใจครับติดใจฮะ กิน
ทั่วประเทศ
อืม อืม
เป็นไง
หวาน
เอาเต็มที่เต็มที่เต็มที่กับชีวิตเลย
โอ้
เกรงใจพอแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> เกรงใจครับ
ไม่เป็นไร เต็มที่กับชีวิตเลยที่นี่ไม่ซีเรียสเพราะของเราไม่ต้องซื้อเขาเลย
ครับ ครับ
อันนี้เด็กๆนะนักศึกษามาทิ้งเป็นร้อยกินกันยิ่งกว่านี้อีก
เอาเหรอ เด็กมาทัศนศึกษา
ใช่
ที่สวนแห่งนี้
ใช่ เพราะที่นี่จะ
เจ้าของใจดีมากเลย
ขึ้นลงอยู่กับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาของกระเบนแล้วมีนักศึกษา โครงการต่างๆของที่มาดู จะมาเยอะ
พอแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับโอ้ใจดีมากเลย
น้องชาม
<laughs> ครับก็ได้ชิมสละแล้วรู้สึกว่าสดชื่นหวานอมเปรี้ยวเนาะ
อืมเด็ด
สดๆจากต้นเลย
ได้เรื่อยๆกิน
อืม
เดี๋ย
ให้อิ่มนะให้อิ่มนะ
พอแล้วค่ะใจเย็น
วจะขอพี่ชามพาไปดูอะไรนะชันโรงนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เนาะ
ได้
ที่รังที่เขาแบบเริ่มจะพอจะเก็บได้แล้วเงี้ยครับ
เอาไปดูเนี่ย
เอาทุเรียนใหม่แล้วไปดูหน่อยปะ โอ้ตื่นเต้นเหลือเกินทุเรียนใหม่ใช่ไหม
เยอะ
สวนทุเรียนใหม่
กันยา ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นผักที่เรากินได้
ครับ ปกติก็มีน้องๆมาทัศนศึกษาที่นี่นะครับ
ใช่
แล้วคลอง
ใช่
ตัวนี้มีปลาไหมครับเนี่ย
มีครับ
อ๋อมีเหรอ
ปูน้ำเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรครับเนี่ยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นปลาสลิดปลาหมอ
ปลาสลิด
ปลาช่อน
ปลาหมอปลาช่อน
อันนั้นลอยให้เห็น
อ๋อครับครับ เรามาเร็วกันไปนิดนึงนะ
วันเดียวเอง
<laughs> อดชิมเลย
เดี๋ยวจะมาเที่ยวใหม่นะคะ
ครับ
มา survey ก่อน
อ่ะยังกินอยู่อีก ยัง <laughs> ไม่หมด <laughs> อร่อยจริงๆครับสละที่นี่ ทดลองทำอะไรครับเนี่ยครับ
ลองขนาด
ทดลองขนาด
อันนี้เป็นรังวิจัยทำร่วมกับศูนย์ผึ้ง จันทบุรี
อ๋อกำลังวิจัยกันอยู่ว่ารังจะประมาณไหนใช่ไหมครับ
อายุ17
ทำตั้งแต่อายุ17
ใช่เพราะว่าคือ
ขยันจริง
เดิมก็ ปู่ย่าตายายก็ทำเกษตรอยู่แล้วไง
อืม
อันนี้แกงอร่อยนะคะปลีกล้วย
ใช่ คุณยังคิดถึงอาหารเหนือยัง
ใช่ อยู่กรุงเทพหลายวัน
<laughs> มาอยู่ภาคกลางแบบนานมากครับ
ลูกหม่อนลูกหม่อน
ครับ
เอางั้นก็ เอาไว้มาเดี๋ยวไว้มารอบหน้ามาครั้งนี้แล้วกันแล้วมาทำอาหารเหนือให้กินด้วย
เย้
ได้เดี๋ยวครั้งหน้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำอาหารนะ
เดี๋ยวเราทำแกงอ่อม
อาหาร
ปลี
เชียงใหม่กับอาหารจันทบุรีปะทะกันเลยเนาะ ครับ
ไม่ได้อายุเลยหล่น
โอ้ มีอะไรเนี่ย
เจ็บท้อน
กระท้อน
มีกระท้อนด้วย
แต่ว่าก็ยังกินไม่ได้เหมือนกันน่ะ
มาดูอันหล่น
ครับ
เล็กโยคุยฝ้ายหรือเปล่าคะ
ลูกยังเขียวอยู่ คิดว่า
โห
เล็ก
โอ้โห
เขียวอยู่มันหล่น
หัวนี่หมอน
กระท้อน
อ๋อนี่หล่นใช่ไหม
อยู่
อีกเดือนกว่าจะมาเยือนอีกครั้งนะคะเราจะมาทำ
ครับ เดี๋ยวเราจะมา
อาหารจันทบุรีปะทะอาหารเหนือนะคะ
ใช่ ต้องขอบคุณ คุณชามากเลยที่พามาชมนะครับ
นี่
นะคะ ผลไม้โตเราจะได้มีคนอยากกินที่สวนนี้นะ
ครับ
อ๋อ
ฝากเบอร์นะคะ
087ครับ142 9874ครับ
อ๋อ
บ้านไร่นายชามเฟซบุ๊ก
บ้านไร่นายชาม
เป็นเพจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ว้าวเดี๋ยวเข้าไป ติดตามนะดูความเขาเรียกว่าอัปเดตของสวนและผลไม้เนาะ
ค่ะ ค่ะ พี่จองทุเรียนลูกสวยๆหน่อยนะ
แต่ส่วน
กลมๆ
<laughs>
จองไว้ก่อน้
อันนี เป็นคำตอบที่ยากมากนะ
ครับ
เพราะว่าปกติที่เห็นอยู่อะมีเจ้าของเกือบครบทุกลูกแล้ว
ฮะ
ฮะมีคนจองแล้วโอ้โหคุณเลี้ยงเสียใจด้วย
จองดูลูกเล็กๆให้พี่ก็ได้ค่ะนะ
<laughs>
ชนรงค์
ชันนรงค์
ตอบไหมเนี่ยครับ
อ๋อชันรงค์เขามาเอาดอกเกสร
ไปตอม
ใช่ครับ
อันนี้เกสรดอกอะไรครับเนี่ย
อันนี้รักแรกพบ
รักแรกพบ
โอ้โหชื่อน่ารักมาก
ชื่อน่ารักมากเลยครับ
เป็นดอกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
ต้นรักแรกพบนะโอ้โหอยากได้สักต้นจัง
<laughs> ครับ
เอาไปไม่ได้นะคะ
อ่ะได้ความรู้มากมายนะครับวันนี้ถือว่ามา survey ก่อนนะครับ ฝั่งนี้อะไรนะครับ
บ่อน้ำมันยางนาเอาไปทำอะไร
บ่อน้ำมันยางนาเหรอ
เดี๋ยวถามน้องชามนะเราไม่รู้
มันเป็นยังไงนะอ่ะไปดูหน่อย
เอาทำอะไรนะคะ
โอ้
เอาไว้ เขาเรียกว่าเอาไว้เคลือบพวกเครื่องจักสานที่เราใช้พวกกระบุงตะแกรงตะกร้าพวกเนี้ย
นี่ไอ
ที่เขาเรียกว่าน้ำมันยางอ่ะ
น้ำมันยาง โอ้
อะไรก็ตื่นเต้นหมดไม่เคยเห็น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่ปกติภาคเหนือก็เยอะอยู่นะ
ไม่เห็นไม่เคยเห็นค่ะ
เหรอ ไม่ได้มาถ่ายทำแบบนี้เลยครับ
ที่อยู่บนป่าบนดอยนู้น
ครับ ไม้ยางนานะครับนี่
ยางนา
ให้แสงสว่าง
ฮะ
ของคนโบราณอ่ะ
อ๋อเอาก่อไฟได้ด้วย
ใช่ครับ
จุดไฟก็ติดเลย
ใช่
ที่เป็นยางใน ที่เขาจุดเทียน
ที่มันจะเป็นแท่งๆอ่ะคล้ายๆคล้ายๆเทียนอ่ะ
ที่เขาใช้เอาจุดเชื้อเพลิงก่อไฟทำอาหารนะครับ
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้น
ใช้ตัวเดียวกันไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ
อันนั้นอาจจะเป็นไม้อีกอย่างหนึ่งก็ได้
อาจจะเป็นไม้อีกอย่างหนึ่งอ๋อ
แต่ฝั่งนี้เราไปก่อนนะคะเจออะไรครับแม่
อะไรเอ่ย
จองทุกลูกเลยเหรอคะ
โอ้โห
ยังไม่มี
เหลือว่าเอาต้นนี้ขอจองได้ไหมคะ
ไฮไลท์ไฮไลท์อ่ะ
อันนี้เป็นหมอนทองเหรอ
ได้ครับ
หมอนทองจะลูกใหญ่นะ
ครับ
ชะนีจะลูกเล็กหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ขอจองหน่อยนะคะสัก3 ลูกนะคะ ชาม เอาลูกสวย
นี่นี่นี่
ๆไม่ได้เหรอ
นี่ ลูกเล็กอยู่นะครับ
ว่าที่นี่มันคือคนที่เขามา ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าเก่าประมาณ 4-5 ปีทั้งนั้นเลย
ครับ
คือมาเจอมาสัมผัสเสร็จส่งไปให้กินเสร็จ คือทุเรียนเราถ้าไม่แก่เราไม่ได้ตัดอ่ะ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าจะไปสุกธรรมชาติที่คนกินเลย
ครับครับเขามีคนจองแล้วนะคุณเลี้ยง
มี
<laughs> เอาไงดี
เหลืออยู่
<laughs> ครับ โอ้โห ทุเรียนกระดุมนี่คือ
ทุเรียนพันหนึ่ง
อ๋อเป็นอีกพันหนึ่ง
ทุเรียนกระดุม เริ่มสุกก่อนละ พันเล็กๆเนาะ
ครับ
น้องเงาะก็ยังไม่สุกว่าเสียดายจัง
เรามาผิดเวลาไปนิดหนึ่งนะ
มาเร็วไปหน่อย
มาเร็วไปหน่อยใช่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมาใหม่
แต่ได้ทานกินสละอยู่ครับสละอร่อยมากครับ
เดี๋ยวให้ทานน้ำผึ้งด้วย
ไปเดี๋ยวเขาให้จะพร้อมละ
โอ้ ครับ
ทีมงานพาไปซิ่ง เลี้ยงไก่ด้วยเหรอคะ
ไก่เนี่ยไม่ได้เลี้ยงคือ เมื่อก่อนไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่บ้านหลังนอกหลังนี้
อ่า
พอเสร็จแล้วมาทำบ้านอยู่ที่นี่พอมาอยู่บ้านไก่ก็มาอยู่ด้วยไก่ที่มันอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมาอยู่ด้วย
อ๋อ ไก่แฮมาอยู่ด้วย
ใช่
มีทั้งหมดกี่ตัวครับตอนนี้ครับ
200 ตัวน่าจะไม่อยู่ เยอะนะเดี๋ยวตอนเย็นยิ่งเยอะกว่านี้อีกเพราะว่ามันไปหากินทั่วแล้วเพราะเราก็กลับมานอนที่นี่
200ตัว ครับ ครับก็มาทักทายนางเอกประจำทริปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องหนิงพาไปปิ้ง
ครับ
<laughs> พี่เบียร์เดินชมสวนมาแล้วใช่ไหม
ใช่เดินชมมาแล้วน้องหนิงก็เดินชมมาเหมือนกัน
ไปแล้วเหมือนกันชิมสละหรือยัง
ครับ ชิมแล้ว
อร่อยมาก
ใช
หวานอม่เปรี้ยว
นี่
อร่อยอร่อยเลยครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือผึ้งชันโรง
ครับ
คือทีเด็ดของที่นี่เราต้องไปดูว่า เอ๊ะแมลงที่นี่มันต่างจากผึ้งตรงที่ไม่มีเหล็กในยังไง แต่ทำไมมันได้ให้น้ำผึ้งเหมือนกัน เดี๋ยวไปฟังความรู้พร้อมๆกันเลย
ได้เลยจ้ะเพราะว่าปกติอะเวลาเข้าป่าเข้าดอยอะก็จะเห็นแบบเป็นรังตามธรรมชาติ
อืม
แต่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเขาเลี้ยงกันเป็นฟาร์มแบบนี้
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูเลย Amazing มากเลยค่ะ
จัดไปจ้ะพาไปปิ๊งพาเราไปเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะ
มีครบทุกอย่างเลยนะคะ ที่นี่ผลไม้
ค่ะ
ครับ
มันก็ตอม
เอามันก็จะตอมเราเฉย
หนึ่ง
หนึ่ง
เอาจะถ่ายรีบ
สอง
สอง
รีบ
ว้าว โอ้จะกัดแล้วจะกัดแล้วรังชันโรงครับ นี่ครับ จะมาหาเราเนี่ยเขาจะมีการกัดบ้าง
ใช่ครับใช่ใช่เป็นการป้องกันตัวของเขา
ใช่ครับ เป็นการป้องกันตัวนะครับ แต่ก็ไม่ดุเท่าผึ้งนะ
ใช่ครับไม่ดุเท่าผึ้ง
ครับ
ถ้าเป็นผึ้งเราอยู่ไม่ได้แล้ว
ได้ครับขอบคุณมากครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ทานส่วนนี้
เขาไม่นิยมกัน
ใช่มันมีน้อยครับ
อ๋อมันมีน้อยแต่ก็ถ้าเกิดต่อทานก็ทานได้
ใช่ ก็ทานได้ครับใช่ครับ
ว้าวดูนี่ค่ะดูนี่ค่ะ
เหมือนนั่นเลยอ่ะ
อุ้ยมันกำลังเยิ้มๆเลยทุกคน
หน้าตาแบบน่าทานมากนะ
หยดแล้วหยดแล้วหยดหยดย่อยต้องแดง
เราเคี้ยวเข้าไปได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ฮะว้าวหนิงแล้วมันเปื้อน
ครับ
ใส่เข้าไปรอบเดียวเลยอย่ากัดเลย
มาอย่ากัดเลยมันย้อย
ชิม
ครั้งแรกน้ำชันโรง
ครับ
คำตอบเป็นยังไงไม่รู้เงียบเลยทีนี้
เป็นไงบ้างรสชาติ
เหมือนลูกอมเลยค่ะทุกคนหวานหอมมาก
มันไม่ได้หวานแหลมเนาะมันหวานละมุนน้ำผึ้งมันจะหวานแหลม อันนี้จะหวานละมุน อร่อยมากค่ะพี่เมย์นะ
ดูน้องกินครับ
เบียร์ต้องทำ
ดูน้องบุ้งแล้วก็น้องนุ่งนิงกินครับ
เรียกว่าผลไม้รวมอ่ะไม่ใช่เพาะอย่าง
กากมันนะ
เพราะว่าสวนเกษตรของเราเป็นสวน
ถ้ามันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาอ่ะ
มันไม่หวานแหลมนะ
มันจะหวานมีความเปรี้ยวนิด
นิดเดียว อร่อยค่ะ
หวานฉ่ำดีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ นี่คือ
เขาเรียกอะไร
ไม่ต้องคายกลืนเข้าไป
ฮะ
กลืนเข้าไปเลย
เขาเรียกอะไรคะ
ทำใจได้
ฮะเขาเรียกอะไรคะ
เพราะว่าข้างในมันมีโพรพลิส ช่วย
มันมีประโยชน์กินเข้าไป
กินกลืนกลืนกลืน
แล้วจะไม่แก่
กินได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เคี้ยวเลย
ต่อต้านอนุมูลอิสระครับ
ที่สองแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
ได้เรื่อยๆมาถึงที่แล้ว มาถึงที่แล้วเต็มที่
เต็มที่ฉ่ำมากคำนี้เบียร์ทิพย์ต้องกลืน
เกรงใจ
กลืนไปด้วย
กลืนไปแล้วค่ะ
ฮะ
ยอดเราต้องรีบกลืนตอนที่มันยังไม่เหนียวมากหรือเปล่า
ใช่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 
อ่ะลืมกลืนเลย
ใช่ใช่
ตอนนี้เคี้ยวจนกลืนไม่ไหวแล้วเอาออกมาเถอะ
ได้
แต่กลืนไม่ไหวก็คายไปเลย
มันพอเคี้ยวปุ๊บมันกลายเป็นหมากฝรั่งเลยอะ
โอ้ my god กินแล้วไม่อ้วน
ใช่เพราะว่ามันเป็นผึ้งชนิดเดียวที่เราไม่สามารถเลี้ยงด้วยน้ำตาลเหมือนผึ้งพันธุ์ได้
กลืนไม่ได้
กินไม่ได้นะได้กินแต่น้ำ
ไม่มีการ
ไข่อ่อนแล้วก็ไข่แก่
ใช่ใช่เพราะว่า อันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัย ในที่สุดอันเนี้ยเริ่มจะเป็นตัวละ
อันนี้ฮะอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ยังไข่อ่อนอยู่
อันนี้ไข่อ่อน
ใช่อันนี้ไข่แก่
อันนี้ล่ะคะกินได้
อันนี้กินได้
ออกมาจากไข่แล้วเป็นตัวผึ้งแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่
พอเป็นตัวผึ้งแล้วก็ผึ้งก็ทำหน้าที่ออกไปหาเกสรออกมา
ใช่
แล้วก็กลับมาไว้ที่รัง
ใช่ ผลไม้แปรรูปอีกอย่าง
อ๋อมีอยู่มีอยู่
อันนั้นคืออะไรคะเปิดได้ไหมคือ
อันนั้นคือสละ
สละลอยแก้วอ๋อโอเคเลย
สละแล้วก็คือสละลอยแก้ว
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ ไปได้ทุกคน
ไป
จับได้ไหมเนี่ยระวังระวังระวังใจเย็นๆ ชิมสละลอยแก้ว
เย็นๆเลยนะ
ครับ อร่อยไหมเหมือนกับที่ร้านอาหารไหม
ล้ำขนาด
ครับ
อร่อยมากมา
ชิม
ถ้วยเดียวไม่พอ
อร่อยจริงครับ
ค่ะ อร่อย
สดชื่น
ค่ะไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวมาเยี่ยมเยือนใหม่นะคะ
ครับ
ปล่อยวางไม่ได้เลยค่ะอร่อยมาก
คุยไปคุยมา หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้ว
นี่อีกอันแล้วกันเนาะ
ครับ
อร่อยโอเคขอบคุณมากนะคะน้องชาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากอร่อย
ครับ
ค่ะอร่อยมาก
มากๆเลยค่ะ
น้องเขามีแบบส่งทั่วประเทศด้วยนะคะ
ครับ
ไม่แพงนะคะส่งยังไงคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมินะคะ เป็นขนส่งรถห้องเย็นนะคะ จะส่งทั่วประเทศนะคะ ในราคาลังละ 1,700 บาท ในหนึ่งลังมี 100 แก้วนะคะ
ฮะ
โอ
ตก้แก้วละ17 บาท
ใช่ค่ะ ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็คือ
ถูกมาก
ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าสั่งมาวันนี้นะคะ โอนเงินภายใน 10 โมงเช้าค่ะ ก็จะจัดส่งในวันนี้เลย แล้วอีกวันหนึ่งลูกค้าจะได้รับของเลยค่ะ จริงๆแล้วภายใน 1 วันทั่วประเทศจะได้รับสินค้า แล้วก็สินค้าก็จะเป็นแบบฟรีซแข็งแบบนี้ด้วยค่ะ
อ๋อจ้ะ
ค่ะ
ถูกมาก
เป็นสลัดในสวนของเราที่เราแปรรูปเองนะคะ ก็คือจริงแล้วเราเป็นเจ้าของเนื้อสลัดแล้วก็เป็นเจ้าของสลัดร้อยแก้วด้วย
ครับ
แล้วเราก็ทำเองด้วยค่ะ ก็คือไม่มีแรงงานนะคะ เราอยากให้คนไทยได้ทานของดีๆ แล้วก็ราคาที่มันไม่ได้แพงมาก ก็คือเป็นการแบ่งปันกันทานนะคะ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
โอ้โหเนี่ยฮะใครสนใจเดี๋ยวเด้งเพจให้เนาะครับว่าไงเอ่ย
ขนลุก ค่ะ ขนลุก
คนลุกใช่ไหม
แต่ผลไม้ที่นี่ไม่มีสารพิษนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ครับ
ปลอดสารทุกอย่างเลยค่ะ
อื
อุดหนุนกันได้นะคะเดี๋ยวเด้งเพจให้อีกรอบปึ๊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 บ
ม ครับขอบคุณมากครับนี่
อันเนี้ยต้องอุดหนุนอันเนี้ยอร่อยมากถูกด้วย
ครับ ครับหลังจากที่เรา ไปดูที่สวนก็มาแวะซื้อทุเรียนข้างทางผลไม้ข้างทางเนาะ
มีทุกอย่างเลยนะคะสละอุ้ยน้องหนีซื้ออะไรไปดู
ครับ อ๋อไปดูหน่อยไปดูหน่อยไป
สละงอ durian มังคุด
ครับนี่หลายอย่างเลยครับ
ไปใช่ค่ะ
มีสละโอ้น้องหนูหญิง
เขาบอกว่าชิมได้ชิมเลยนี่ค่ะหยิบมาเลยค่ะคนละลูก
ตอนนี้อุดหนุนแล้วครับเนี่ย
มะไฟ
มาไฟค่ะ แล้วลูกใหญ่มาก
ครับ
นั้น120จ้า เอามังคุดด้วย เอามังคุดด้วย
มังคุดเลือกได้เลยค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างจ๊ะ
หวาน
มะไฟหวานๆเลย
มะไฟ
90 บาทพี่เลี้ยง
โอ้โห
อร่อยนะ
อร่อยมาก
โดนใจวัยรุ่นเลยอ่ะครับ
เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เจอฝนจะไม่ค่อยแข็ง
อ๋อใช่นุ่มหมดเลยค่ะ เมื่อกี้เลือกมังคุดก็นุ่มๆนะคะ
น้องหลงหญิงพาปิ๊งจัดผลไม้ข้างทางกันละโอ้โหสองคนนี้ไปด้วยกันได้นะเนี่ยครับ
อยากกินทุเรียนแต่เกรงใจคนในรถ
ครับ
หมอนทองลูกเล็กแค่นี้เหรอ
หมอนสุกมีแต่ไซส์ใหญ่เลยอ่ะ
สีสวยๆเลยครับ
เดี๋ยวแกะเลยเนาะ
อ่ะเพิ่งจะกินโชว์แล้วใช่ไหมอ่ะ น้องหนิงจัดไปไหมจ๊ะ
กินกันตรงนี้เลย
เอาตรงนี้เลยนะ
เดี๋ยวคนในรถไม่ไหว
ใช่กินกันในร้านเลยไม่ต้องกินในรถนะครับ ประเดิมทุเรียนหน้าร้อน
150 เหรอ
เท่าไหร่นะคะ
กี่บาทนะ
225 บาท
220เป็นเนื้อพวงมณีก็จะประมาณนี้
หมอนทองลูกโตเรา
หมอนมีแต่ใหญ่ๆค่ะ ค่ะเป็นเนื้อนิดนึง
โอ้โห
เนื้อดีค่ะ
สวยสวยสวยครับ
ชิมเลยค่ะ
อ่ะคุณแม่ชิมครับมาทำไหมจ๊ะ
อะไรไหม
คนละภูสองภู
โอ้
จัดไป
ปกติกินแต่หมอนทอง
ครับ
พวงมณีเขาจะแบบว่าขึ้นชื่อเรื่องความมันๆนะ
ครับ
หวานหวาน
เอาแล้วสาวๆ อันนี้คือ
อร่อยมากหวานต่างหวาน
ภูแรกของปีนี้เลยหรือเปล่า
ใช่
ทั้งคู่เลยนะครับ สวยนะครับ ครับ
น้องหมูหนิงไปก่อนนะคะ
กินดีอ่ะ
ไปเทียบชิมไหม
ครับ
หอม
กินเลยเนาะครับ ก็ได้กินทุเรียนแล้วเดี๋ยวกลับไปพักผ่อนแล้วนะครับโอ้โหได้น้องหนีมาพาเที่ยวหลายทริปเลยครับ พาไปปิ๊งถึงพริกถึงขิงจริงๆสัมผัสบรรยากาศหลากหลายรูปแบบเนาะ
รวมผลไม้เลยนะคะที่นี่
จ้ะครับ
เดี๋ยวเราล้างมือกันก่อน
โอเคจะได้แล้วสาว
ๆค่ะเดินทางต่อเลยค่ะ
ครับ